สวัสดีครับผม
หมอเพิ่นก็จะแม่นขังค่ะ
หมอขังครับนี่เบื้องหน้าแม่ครัวกับหมอด้วยกันนะครับ
<laughs> บ่ต่างกันเลยหน้าแม่ครัวกับหมอซ้ำกันเลยค่ะว่า
เฮ้ยล่ะถ้าพี่มาเท่าขึ้นมึงกันนะ
หน้ากับหมอคนซ้ำกันเลย
อันนี้ต้มป่นปลาเค็งนี่ <laughs> มาเบิ่งครับปลาเค็งปลาเค็งหน้าครับผม เอ้ยเบิ่งด้วยตัวปลาเค็งนะ โอ้โห ตั้งแล้วพี่ออกมาใส่กล่องออกมา โอ้โห นี่ครับป่นปลาเค็ง
ปลาเค็งนา
แซ่บๆครับผมเอ้า กี้พริกหวาน
เปรี้ยวเลยละมั้ง
นี่ครับเบิ่งหูหมอ <laughs> หมอผีสิง
เอามันจะขัง
บ่แซ่บกันใส่หมออื่นก็บ่แซ่บครับ
หมออื่นบ่แซ่บ
ต้องใส่หมอนี่ครับ
นี่แหละหมอต้มปลาแดกเนาะ
ที่เด็ดครับ ใส่ละพริกไม่กี้ไหมเปื่อยแล้วล่ะนั่นนะ <laughs> สิหยิบกับบ่ได้ครับบ่อยู่หูหมอ
นี่เด้
นี่ครับพี่ดี
ผู้สังเกตกาก็ได้
หมอผีสิง
กี่พริกกี่พริก
จี้บักพริกครับบาด เผาพริกมันฮ้อนเนาะไปตำใส่ป่นมันบ่ เอาครับผมแล้วจังมาเบิ่งกันครับ
จีพริก
อ่าครับบาดนี้มาเบิ่งแกงหน่อไม้ครับผม
ใส่รสนัวสักหน่อย
เอาปรุงปรุงรสลงไป
อายุคน
นี่ครับเขียวๆอย่างนี้แหละ น้องก็สีเข้มข้นนี่ครับ
หาใบตองมาหมกใบตอง
อืม
ค่อยคนก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยคนเดี๋ยวค่อยคน
บัดสุดท้ายแล้วเฮาก็สิใส่ นี่ครับ
เครื่องปรุงแล้วปลาแดกปลาร้าที่คนจะได้
ใส่ผักอีตรูครับ บัดนี้หมอเดือดกันครับผม เดี๋ยวมาแซ่บๆกันครับ เดี๋ยวตักขึ้นเบิ่งดูอู้ลูกโดด ใช่แล้วลูกโดดเดี๋ยว พริกลูกโดดครับ ในการมาทานครับ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดครับผมเมนูเช้านี้ครับ นี่ครับทางนี้ก็เป็นผักหวานครับนี่ ผักหวานหน่อยแล้วอ่อนงามเลยครับ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ครับเก็บมาแต่หน้าครับ นี่เป็นลวกผักน้ำ ลวกผักกาด เอา เอาครับใส่ผักหวานลงไปหม้อเดือดแล้ว พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งกดบุบับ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  แมนเตานี้มีที่ปรับอากาศไหมนี่
อืม อืม
ผักอีตูลงไปครับ โอ้ยแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยพุ่น ที่เด็ดเลยครับ ปาด ฝดจงเลียงจงเลียงจงเลียงเลย หอมครับหอมปลาร้าหอมปลาแดกใส่ผักหวานลงไปแล้ว ผักอีตูก็ใส่แล้ว โอ้โหได้กินบ่นี่
ไม่ได้ใส่ผักคาดอกเฮ้ยแม่ลูกอ่อน
อืม
บ้านเรามีแม่ลูกอ่อน
โอ้หน่อไม้ไหมปวดแต่ข้างล่างไหม มาถามครับ มาแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อน อืม ไป ปนปลาต่อครับบาน
ต้องบ่ได้ซิมเลย
เดี๋ยวยังชิมครับ บานสีนัวแล้วล่ะ
ซิมก็อยู่
ปนปลาครับนี่ไปเค็งไข่ครับ
บ่ได้ถอดเก็บเนี่ยมันโตน้อยมาเฮ็ดยากเนาะ
อืม นี่สิตำป่นละบานนี่เอาพี่น้องจำมาเบิ่งกันครับผม นี่ครับพี่น้อง
ไปเคียงไข่
ป่นไปเค็งไข่ครับอุ้ยเอา ตำเถอะหิวคราวหิวคราว
ไปจัดสถาน
อืมนี่ครับพี่น้องป่นไปเค็งไข่ครับ เอา ใส่ปลาร้าลงไปมัน
เลยค่ะ คุณไปเคียงไข่ป่านได้เห็นเอาหัวกันเลย
ไปเขียงหน้าแท้เลยครับ ฝนตกเมื่อวานแห้งครับไปดักเอาทั้งยานฟ้าครับ
ทั้งฝนตกทั้งบ่ฝนตกค่ะบ่
บ่ผมบ่ใส่ ใส่บักนาวบ่
บักนาวใส่บักนาวแล้วมันแซ่บ
ใส่บักนาวพามันเนี่ยสิเปรี้ยวๆหอมๆครับ โอเคไป
โอเค
โอ้ยแบบนี้
เอาถ้วยมาล่ะ
ป่นปลาเข็งไข่ครับเอาสวยไหม
เดี๋ยวบีบน้ำใส่ น้ำมาใส่หนาไม่ขาเลย
อืม
หนาของเขา
หั่นบางนาวครับอันนี้ใส่ป่นปลาครับ นี่ ป่นกบกับใส่ได้บางนาวมันจึงแซ่บ โอ้โห
นี่ว่าจะจำน้ำพอมันแซ่บ
ไป เรียบร้อย มาแซ่บน้ำกันครับผมพี่น้องมาเนี่ย มาแซ่บๆน้ำกันครับผมมาเนี่ยอันนี้การแล้วครับ ลุยกันนะ นี่ครับเมนูเขา แกงหน่อไม้ครับนี่ ป่นปลา อาจารย์เสียบมาให้เราหนึ่ง มาแซ่บๆครับผม
ต้องเขากองอยู่ไอ้ตักคนนี้ด้วย มันถึงเขาเย็นแล้วมากินมันหมด พูดถึงพัดลมเขาแหงมาเลย
มาเด้อครับกินข้าวบาน
เขาขึ้นอย่าง
ข้ามเขาข้ามยังไงครับ คุยเลย คำปฐมมาเลยครับ
โอ้ย
นี่ อืม
มันเพิ่งผสมมันไหน
ผักน้ำครับ หวานคือจวดลวกผัก มาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเราเศร้าของกันครับ อย่างน้องแมว
เดี๋ยวมันใส่อีกมันเปรี้ยวไปเนี่ย
เปลือกไม่ได้นะ
คนปากก็แซ่บ
เอาแม่มาลวกผักก่อน ดูดีดูดีครับมาเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าคุณเอามากินกันไม่หยุดกินกับ
ผักเนี่ย น้ำ
น้ำ เดี๋ยวใส่ ผู้ซึ่งมีว่าจางเลย เห็นปะ มันก็พอมันเกิดจืดอะไรไปเลยเป็นจืด เส้นเลย นี่ว่าจะ
ป่นปลาเข็งครับ กินไข่
เรื่องลงหน้าใช้หน้าหด
คนตรงแห้งว่าน
บ้านเพิ่นตกบ้านตัวบ่ตก
ไว้ตัวพี่ตกกลางเนาะ เราจับกบอะไรรุ่งขึ้น
ลูกโดด
ลูกพ่อเสียมา กินเมื่อเช้าฮอด กินเมื่อคืนหอดสองแบบ
กินอย่างเดียว
ผู้ลำคน
เนี่ยครับแกงมาใหม่โอ้ยเบิ่งแนวพี่น้องเลยหอนอายทวนๆอยู่ มาแซ่บเหมือนกันเด้อ ผู้ลางคนนี่กินเป็นบ่หรอกวะ อาหารอีสานเนาะ หน้าฝนนะครับหน่อไม้ ป่นปลาไปละ
เห็นเราไปแต่หน้าหดจ้ะ
อืม
หน้าแค่ข้างๆ
แต่ไงกรุบ เอาพี่น้องครับผมช่วงนี้ก่อนจังมาพอกันในคลิปหน้ามาแซ่บๆเหมือนกันครับ จังไดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับผม ตามคลิปนี้ แกงหน่อไม้ป่นปลาเค็งครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามครับผมสวัสดีครับ